ครับผม กันแม็กหันละ
คันคันเฮาคณะญาติธรรมทุกท่านนะครับขณะนี้ผมกำลังนั่งอยู่ที่ ลานธรรมอุโบสถธรรมชาติวัดป่าธาราวิเวกบ้านโนนใหญ่ตำบลคำพะอุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ก็จะมีพิธียกองค์พระพุทธปฏิมาพระพุทธประธานหรือหลวงพ่อรวยทันใจที่อยู่ด้านหลังผมนะครับขึ้นประดิษฐานที่แท่นประดิษฐานเพื่อให้พุทธศาสนิกชนนะครับได้สักการะไหว้เพื่อระลึกนึกถึงหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสถานที่ตรงนี้ก็จะเป็นอุโบสถธรรมชาติซึ่งเป็นลานธรรมที่ใช้ในการประกอบสังฆกรรมของคณะสงฆ์ฉะนั้นในวันเสาร์ที่จะถึงนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ก็จะมีพิธีนะครับยกองค์พระประธานขึ้นประดิษฐานก็เรียนเชิญคณะญาติธรรมสายทานศรัทธาสายบุญ จากจตุรทิศนะครับเดินทางมาร่วมสร้างมหากุศลสั่งสมบุญด้วยกันท่านใดที่มีความพร้อมอยากจะเป็นเจ้าภาพโรงทานน้ำดื่มนะครับอาหารหวานคาว ก็เรียนเชิญนะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปณวัดป่าธาราวิเวก บ้านโนนใหญ่นะครับเส้นทางก็ติดถนนสี่เลน สามารถที่จะเดินทางมาสะดวกนะครับมาร่วมสร้างมหากุศลสั่งสมบุญด้วยกันนะครับในพิธียกพระนะครับพระประธานขึ้นประดิษฐานซึ่ง มีนามของ พระองค์ท่านนะครับคือพระพุทธสุวรรณราภ รัชตโชตินะครับ หลวงพ่อรวยทันใจขึ้นประดิษฐานแท่นอุโบสถวัดป่าธาราวิเวกแห่งนี้ซึ่งก็จะมีพิธีทางพระพุทธศาสนามีพิธีบวงสรวงนะครับพระภูมิเจ้าที่เทวาอารักษ์ในวันนั้นด้วยในพิธีการก็จะเริ่มเวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาทีนะครับเป็นพิธีบวงสรวง พระภูมิเจ้าที่เทวาอารักษ์ที่ปกปักปกป้องคุ้มครองภูมิสถานป่าแห่งนี้ณวัดป่าธาราวิเวกเสร็จแล้วก็จะมีพิธีสงฆ์นะครับ ซึ่งได้กราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระครูโพธิชัยคุณเจ้าคณะอำเภอโพชัยธรรมยุทธ เมตตาเดินทางมาเป็นประธานสงฆ์คณะสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกหลายรูปนะครับก็นำเรียนคณะญาติธรรมเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมสั่งสมบุญนะครับสุขโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขความเจริญมาสร้างมหากุศลมาสร้างบุญด้วยกันนะครับที่วัดป่าธาราวิเวกนะครับมีแม่น้ำลำธารห้วยหนองคลองบึงนะครับมีน้ำตกสวยๆเป็นทัศนียภาพที่ท่านสามารถที่จะมาชมความงดงามของธรรมชาติณวัดป่าธาราวิเวกก็เรียนเชิญคณะญาติธรรมทุกท่านนะครับมาร่วมสร้างมหากุศลด้วยกันมาร่วมพิธียกพระประธานนะครับหลวงพ่อรวยทันใจนะครับขึ้นประดิษฐานเพื่อเป็นที่สักการะบูชาของพี่น้องเราชาวพุทธสืบต่อไปนะครับย้ำอีกครั้งนะครับวันเสาร์ ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม เรามีนัดระดมธรรมด้วยกันนะครับ ที่วัดป่าธาราวิเวกแห่งนี้ก็กราบเรียนเชิญนะครับ ทุกๆท่านญาติธรรมทุกๆคนได้มาร่วมสร้างบุญกุศลด้วยกันร่วมทำบุญร่วมสร้างโรงทานณสถานที่แห่งนี้ มาดูอุโบสถธรรมชาตินะครับ ซึ่งมีแนวคิดนะครับ เหมือนกับหลวงพ่อพุทธทาสนะครับ ที่สวนโมกสุราษฎร์ธานี และก็หลวงพ่อพยอมนะครับ ที่จังหวัดนนทบุรีก็จะเป็นลานธรรมเป็นอุโบสถธรรมชาติ ยังคงหาดูได้ยากนะครับ ยังมีอยู่ยังมีรักษาประเพณีเอาไว้เหมือนกับพุทธกาลดังนั้นก็เรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ ที่วัดป่าธาราวิเวก บ้านโนนใหญ่เกษตรสมบูรณ์ ตำบลคำพระองค์อำเภอโพชัยจังหวัดเรศนะครับ ติดถนนเสเลนก็เรียนเชิญนะครับ ถ้าทำแล้วเอามาประกบแล้วค่อยเชื่อมทีหลังมันจะ
อันนี้เราไม่ไปเห็น